เมื่อ location ไม่ได้มีผลกับลูกค้าอีกต่อไป ลูกค้าต่างประเทศตอนนี้ไม่มา visit ของเมืองไทยอีกต่อไปแล้วนะคะคุณ ถามว่ามาได้ไหมมาได้ แต่เขาไม่พร้อมที่จะมากักตัวแน่ๆคุณคะไหนจะต้อง take วัคซีนไหนจะต้องจองโรงแรม book กักตัวอีกเยอะแยะมากมายนะคะคุณ ดังนั้นฉันจะบอกคุณว่าสิ่งหนึ่งที่คุณสามารถขายได้เลยในโลกต่างประเทศก็คือว่าคุณแค่เอาหน้าตัวเองมาออกกล้องสู่โลกออนไลน์ แค่นั้นให้ลูกค้าหาคุณเจอ ให้ลูกค้าเห็นหน้าคุณบ่อยๆ เพียงแค่นี้ก็เป็นการตอกย้ำความมั่นใจของลูกค้ามากกว่าการที่พาลูกค้าไปดูที่โรงงานหรือออฟฟิศใดๆนะคะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่สำคัญคือคุณจะต้องมีความรู้เรื่องข้อมูลสินค้ามากพอสมควร ว่าข้อมูลสินค้าตัวนั้นสามารถทำให้ลูกค้าพอใจได้มากแค่ไหน มีแค่นี้นะคะ ลูกค้าก็คนเราก็คนนะคะ คนเราซื้อของด้วยความพอใจ เพราะคนซื้อของด้วยอารมณ์นะคะคุณ เหตุผลเอาไว้ก่อนนะคะ อารมณ์เป็นที่ตั้ง วันนี้สินค้าคุณสามารถกระชากใจกระชากวิญญาณอารมณ์ของลูกค้าได้หรือยัง ถ้ามันได้คุณคือผู้ชนะนะคะคุณขาคุณไม่ต้องรอว่าสินค้าของคุณจะเป็นที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ขอแค่สินค้าคุณเป็นแค่ที่ 1 ในใจของลูกค้า แค่นั้นก็พอนะคะทำยังไงจะให้สินค้าคุณเป็นที่ 1 ในใจของลูกค้ามันง่ายมากนะคะก็อย่างที่บอกค่ะ คุณไม่รู้จะขายอะไร ไม่รู้จะเริ่มต้นอะไร เอาหน้าคุณออกกล้องก่อนนะคะ ให้ลูกค้าจำหน้าคุณให้ได้ เพราะตอนนี้สิ่งสำคัญในโลกออนไลน์ก็คือ หน้าคุณจะเป็น personal brand นะคะคุณ แบรนด์ใดๆก็ตามแต่ที่คุณจะขายได้ ถ้าคุณขายหน้าตัวเองออกไปไม่ได้ ลูกค้าก็ไม่ซื้อทำให้คุณไม่มีความมั่นใจ ถ้าคุณไม่เอาหน้ามาออกกล้อง ลูกค้าก็จะรู้สึกแบบเดียวเช่นกันกับคุณนะคะ ถ้าไม่เห็นหน้าลูกค้าก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ สมัยนี้นะคะ เอาแล้วนะคะ การที่ลูกค้าจะมา visit ออฟฟิศนะคะคุณ เพราะลูกค้าติดเรื่องของโลกใหม่แล้วนะคะคุณคะ New Normal ยังใช้ได้อยู่ทุกวันนี้นะคะคุณ ยังไงลูกค้าก็อยากเห็นคนที่มีตัวตนบนโลกออนไลน์ ในการตัดสินใจในการซื้อของนะคะคุณ ติดตามความรู้ดีๆอย่างนี้ได้ที่ Facebook ส่งออกมันง่ายแล้วก็ TikTok AjintaiZen นะคะเซนไปได้ทุกวันพุธแล้วก็วันศุกร์เจอกันได้นะคะ หรือจะ add ไลน์แอดมาคุยกันได้ที่ @Ajintai AJINTI เป็น Line OA นะคะคุณ add มาได้เลยค่ะ และเจอกันนะคะคุณ อยากรู้มีคำถามเรื่องการส่งออกถามใต้เมนนี้ได้เลย